สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Candyman Farewell to the Flats หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่ดรเพอร์เซล นักเขียนผู้หนึ่งที่มีความอัจฉริยภาพ วันนี้เขาได้นำเสนอหนังสือเล่มใหม่ของเขา นามว่า Candyman เป็นเรื่องราวตำนานเล่าขานของดานิเอลโรบินเทล หรืออีกนามหนึ่ง คนต่างเรียกเขาว่า Candyman คำสาปกล่าวว่าใครที่ส่องกระจกและเรียกหา Candyman กัน 5 ครั้ง เขาผู้นั้นจะมีอันเป็นไปไม่เกิน 3 วัน 7 วัน เรื่องราวของ Candyman มีหลักฐานอ้างอิงตามประวัติศาสตร์ อย่างเช่นเรื่องราวของเฮเลนในเมืองชิคาโก ปี 1992 เธอได้โดนคำสาปของ Candyman หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาคที่ 1 ดรเพอร์เซลได้โฆษณาเกี่ยวกับหนังสือของเขา ระหว่างนั้นก็มีผู้คนสอบถามว่าคุณเชื่อเรื่อง Candyman หรือเปล่า ดรก็บอกว่าผมนับถือในตำนานและประวัติศาสตร์ แต่ผมไม่เคยเชื่อเรื่องงมงาย ทันใดนั้นด็อกเตอร์ก็ได้พิสูจน์ เขาได้เอาเล่มหนังสือที่มีความเงาวาวจ้องมองไปที่มันใช้แทงกระจก และเรียกชื่อ Candyman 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 มาจากแผ่นกระดาษ โชคอย่างดี เพราะนั่นคือปีเตอร์ ผู้ช่วยของดรเพอร์เซล มันแค่การแสดงเพื่อความบันเทิง แต่แล้วหลังจากที่ด็อกเตอร์นำเสนอหนังสือของเขาเสร็จ เขาก็ได้ออกมาเดินเตร่ๆณริมถนน ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งปรากฏออกมาจากเงามืด นั่นคืออีธาน เขาได้ยื่นหนังสือให้กับดรเซน ดรก็ถามว่าคุณชื่ออะไร อีธานก็บอกชื่อจริงของเขา อีธานทาเรล ซึ่งนามสกุลนั้นเป็นนามสกุลที่ดรคุ้นเคย ดรก็ขอโทษ เรื่องของพ่อนายไม่เกี่ยวกับฉัน อีธานก็ตอบว่าไม่ ด็อกเตอร์คุณมีสิทธิ์ที่จะช่วยพ่อผม แต่คุณกลับไม่ช่วย พ่อผมโดนมันฆ่าตาย และผมเชื่อนะครับด็อกเตอร์ว่าอีกไม่นาน คุณจะเป็นรายต่อไป เมื่อด็อกเตอร์สัมผัสได้ว่าอีธานมาไม่ดี เลยวิ่งไปหลบในบาร์ณที่ที่มีผู้คนมากมาย คาดว่าจะปลอดภัย แต่ไม่วายโดนอีธานหาเรื่อง รัวหมัดซักเก็บทรงไม่อยู่ โชคยังดีที่คนในร้านได้ช่วยเหลือด็อกเตอร์เอาไว้ และลากตัวอีธานไปทิ้งนอกบาร์ด็อกเตอร์ยังไม่กล้าจะออกไปจากร้าน เลยขอเข้าห้องน้ำสักหน่อย ทันใดนั้นด็อกเตอร์ก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ทำให้เขาขนลุก ซึ่งนั่นไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นแหละคือดานิเอลโรบินเทลหรือ Candyman ที่เขาเรียกหา ซึ่งเขามาพร้อมความตายและพาด็อกเตอร์ดำดิ่งไปสู่นรกด้วยกัน การตายของด็อกเตอร์ย่อมทำให้อีธานตกเป็นผู้ต้องสงสัย เนื่องจากเขาได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายด็อกเตอร์ก่อนหน้านี้ อีธานโดนตำรวจจับตัวไป ทำให้ครอบครัวของเขากระวนกระวายซึ่งประกอบด้วยแอนนี่ผู้เป็นน้องสาวและแม่ที่คอยมาดูแลเรื่องคดีแอนนี่ได้ไปเจออีธานผู้เป็นพี่ชายเพื่อถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นอีธานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเขาไม่ใช่คนที่ฆ่าด็อกเตอร์แต่เขาก็สะใจที่ด็อกเตอร์ได้ตายลงไปเพราะด็อกเตอร์ละเลยเรื่องของเราทำให้พ่อของเราต้องตายประเด็นนั้นทำให้สองพี่น้องถกเถียงจนอีธานอาละวาดระหว่างที่คุยกันทำให้เขาโดนจับตัวไปขังเดี่ยวไม่อนุญาตให้เยี่ยมจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนานทำให้เอนนี่ต้องไปคุยกับตำรวจว่าอีธานผิดอะไรไม่มีหลักฐานสักหน่อยว่าอีธานเป็นคนฆ่าด็อกเตอร์ตำรวจเลยบอกกล่าวว่าเรื่องนี้อาจจะมีเงื่อนงำอยู่บางอย่างเนื่องจากวันที่ด็อกเตอร์ตายเป็นวันเดียวกับที่พ่อคุณตายบางทีอีธานอาจจะทำเพื่อล้างแค้นตำรวจจะหาเบาะแสต่อไปจนกว่าจะเจอหลักฐานว่าอีธานนั้นเป็นผู้ทำจริงๆเอนนี่ก็เอ่ยปากกับตำรวจว่าฉันเองก็จะช่วยพี่ชายเต็มที่และจะแสดงหลักฐานให้ได้ว่าพี่ชายของฉันเป็นคนบริสุทธิ์นั่นทำให้เอนนี่ต้องเคร่งเครียดเรื่องของพี่ชายต่อไปแต่โชคยังดีที่เธอมีพอลสามีผู้เคียงข้างทำให้วันที่เคร่งเครียดในวันนี้มีความโรแมนติกเข้ามาแทรกซึมในงานคาร์นิวัลที่คนในเมืองต่างเฉลิมฉลองเอนนี่และพอลก็ได้พอรักกันอย่างเมามันและเมื่อถึงเช้าวันต่อมาพอลก็อาสาไปส่งแอนนี่ณบ้านเก่าที่พวกเขาเคยอยู่สถานที่ที่พ่อของเธอตายที่นั่นเป็นบ้านรกร้างที่มีคนยากไร้เข้ามาอาศัยพักพิงแต่เอนนี่ก็บอกกล่าวพวกเขาว่าฉันมาดีฉันเคยอยู่ที่นี่และฉันมาเพื่อตามหาบางสิ่งไม่ได้มาเพื่อรบกวนพวกคุณเลยเอนนี่ได้ออกไปสำรวจบ้านที่เธอเคยอยู่บ้านที่เธอคุ้นเคยระหว่างทางพ่อก็ได้ซุ่มซ่ามเตะเข้ากับบางอย่างจนเจ็บขาเลยต้องนั่งพักที่เก้าอี้ทิ้งให้แอนนี่ต้องไปสำรวจเพียงลำพังซึ่งเมื่อถึงณห้องของพ่อห้องที่พ่อจากลาที่นั่นถูกประดับประดาด้วยงานเขียนศิลปะต่างๆนานาและภาพเขียนเหล่านั้นทำให้แอนนี่หวาดผวาเนื่องจากสถานที่นี้เป็นสถานที่แห่งความทรงจำสถานที่ที่เธอเคยวิ่งเล่นและสถานที่ที่พ่อของเธอสูญเสียและตรงนี้เองก็มีแท่นบูชาที่ใครต่างๆนานาสรรเสริญบุรุษผู้หนึ่งที่รู้จักกันในนาม Candyman หลังจากที่มาสำรวจบ้านเอนนี่ไม่ได้อะไรมากนักจนเธอต้องไปทำหน้าที่ของเธอนั่นคือการดูแลเด็กยากไร้ในฐานะของครูเข้าไปในห้องไม่ทันไรก็เจอเหตุการณ์ที่เด็กกำลังชกต่อยตีกันเมทธิวเด็กน้อยผู้สุภาพกำลังมีเรื่องกับเพื่อนร่วมห้องซึ่งมันเป็นภาพที่หาได้ยากแอนนี่ได้ไปห้ามเด็กๆและถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆคนอื่นก็บอกกล่าวว่าแมทธิวนั้นบ้าไปแล้วเขาได้วาดรูป Candyman ขึ้นมาไม่รู้ว่าจะนับถือฆาตกรไปทำไม แมทธิวก็บอกว่า Candyman มีจริงเขาทำเพื่อความยุติธรรมคนที่เขาฆ่าตายต่างก็เป็นคนชั่วทั้งนั้น Candyman ไม่ใช่ฆาตกรเลวร้ายที่ทุกคนกล่าวหาแต่ความคิดของแมทธิวนั้นโดนปฏิเสธจากเพื่อนๆด้วยความเห็นที่ไม่ลงรอยทำให้เพื่อนกับแมทธิวได้ต่อยตีกันแอนนี่ก็บอกว่าอย่าไปเชื่อเรื่องตำนานคร่ำครึ Candyman มันก็แค่เรื่องเล่าจะเอาอะไรนักหนาเด็กๆก็ต่างไม่เชื่อเธอเลยพิสูจน์ให้เด็กๆได้รับรู้โดยการไปยืนประจันหน้ากับกระจกและเรียกหา Candyman ถึง5ครั้งเห็นไหมหนูๆคำสาปไม่มีอยู่จริงไม่มีสักหน่อย Candyman ด้วยความใจกล้านั้นทำให้เด็กๆทุกคนสงบลงเลยเริ่มทำการเรียนการสอนกันต่อหลังจากที่เสร็จงานแอนนี่ก็ได้กลับบ้านมาหาคู่รักซึ่งพอก็เติมแต่งความโรแมนติกอีกครั้งด้วยดินเนอร์ที่มีแต่สองเราโดยที่หารู้ไหมว่าคนที่3กำลังคลืบคลานเข้ามาขณะที่แอนนี่เข้าห้องน้ำจังหวะนั้นก็มีใครบางคนปรากฏมาอย่างด้านหลังชายร่างโตผิวดำมือตะขอนั่นคือ Candyman ได้มาตามคำเรียกหามาเพื่อทักทายเธอแต่ Candyman กลับไม่ลงมือกับแอนนี่ยังไม่อยากทำลายร่างกายเธอแต่ขอทำลายจิตใจเลยละกันพอชายผู้เป็นที่รักของแอนนี่โดน Candyman จ้วงแทงจากด้านหลังเลือดของเขาพวยพุ่งใส่ร่างหญิงสาวแอนนี่พยายามจะปกป้องสามีแต่ก็ทำได้แค่รอยขีดข่วนบนใบหน้าของมันซึ่งทันทีที่ผิวหนังของมันแตกร้าวก็ปรากฏผึ้งมากมายที่มาดมตอมตัวแอนนี่แอนนี่ทำอะไรไม่ถูกท้ายที่สุดก็ต้องวิ่งหนีและแล้วตำรวจก็เจอเข้ากับศพของพ่อแอนนี่ไม่พร้อมให้คำปากคำเลยกลับมาอยู่กับแม่ญาติคนเดียวที่เธอยังพอพึ่งพิงได้แต่ถึงกระนั้น Candyman ก็ยังคงตามหลอกหลอนเธอโดยเธอเห็น Candyman จากเงาในกระจกว่ามันกำลังหมายปองชีวิตแม่เธออยู่โชคดีที่นั่นเป็นเพียงแค่ความฝันแอนนี่พยายามประคับประคองจิตใจที่กำลังแหลกสลายและล่องลอยเข้าอยู่ในภวังค์เธอพยายามตั้งสติจนขณะนั้นก็มีลูกศิษย์มาหาที่บ้านบอกว่าแมทธิวได้หายตัวไปตำรวจตามหาก็ไม่เจอเลยมาแจ้งคุณครูคุณครูพอช่วยอะไรได้ไหมแอนนี่ถึงแม้เธอจะอ่อนแอปานใดแต่ต่อหน้าลูกศิษย์เธอต้องแกร่งเลยสัญญากับเด็กๆเดี๋ยวครูจะช่วยเรื่องนี้เองเธอเลยต้องทำหน้าที่ในฐานะครูเข้าไปในชุมชนคนผิวสีถึงแม้จะรู้ว่าคนที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างเธอแต่เธอก็มาด้วยการดีบอกว่าเป็นครูของแมทธิวฉันแค่อยากช่วยในบรรดาผู้คนมากมายก็ดูเหมือนจะมีแค่บาทหลวงที่คอยต้อนรับเธอซึ่งบาทหลวงผู้นี้ก็คือพ่อของแมทธิวบาทหลวงได้เชิญเธอเข้าบ้านเพื่อไปสำรวจห้องของแมทธิวในนั้นเต็มไปด้วยรูปภาพของ Candyman แมทธิวหลงใหลเรื่องราวของ Candyman เป็นอย่างมากเนื่องจากเด็กทุกคนในย่านนี้ต่างก็รู้จักตำนานเล่าขานของ Candyman แต่แมทธิวนั้นหลงใหลมากกว่าเป็นพิเศษทั้งสองต่างให้กำลังใจกันโดยเฉพาะแอนนี่ได้บอกกับบาทหลวงว่าอีกไม่นานแมทธิวก็ต้องกลับมาแมทธิวนั้นเป็นเด็กดีพระเจ้าย่อมทรงโปรดและทั้งสองก็ได้จากลากัน หลังจากนั้นแอนนี่ก็ได้มาเยี่ยมอีธานเพื่อมาถามไถ่พี่ชายว่ายังมีเรื่องไหนที่พี่ไม่ได้บอกฉันหรือเปล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพ่อในค่ำคืนนั้นมันเกี่ยวข้องกับ Candyman ไหมซึ่งอีธานก็ตอบตามตรงว่าหลังจากที่ย้ายบ้านมาพี่ก็ไปเล่นบ้านเก่าทุกวันแต่ในค่ำคืนนั้นพ่อบอกให้พี่ไปหาซึ่งเมื่อไปถึงหน้าบ้านพี่ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องและสิ่งที่พี่เห็นคือพ่อของเรานอนแน่นิ่งอยู่บนแท่งบูชาของ Candyman ถ้าพี่ไปเร็วกว่านั้นสัก10 นาทีคงสามารถช่วยเหลือพ่อได้พอเราฝ่าฟันกับบางสิ่งที่น้อยคนจะกล้าหาญที่จะทำเช่นนั้นนั่นก็คือการล้างคำสาปความเป็นอมตะให้กับ Candyman เพื่อลบล้างทุกสิ่งที่คอยพัวพันครอบครัวเราแอนนี่ก็ถามพี่ชายว่าใครบ้างที่สามารถช่วยเรื่องนี้ได้ถึงแม้อีธานจะไม่อยากบอกพอรู้ว่าเรื่องนี้มันอันตรายเกินไปแต่แอนนี่ก็คะยั้นคะยอจนอีธานได้บอกให้เธอไปพบชายที่มีชื่อว่าทิโบโดสในเมืองควอเตอร์ไม่รอช้าแอนนี่รีบดิ่งตรงไปที่นั่นโดยที่เธอก็ไม่ทันสังเกตว่าตำรวจสะกดรอยมาด้วยแอนนี่ได้มาเจอกับทิปตามที่อีธานบอกเล่าทันทีที่แอนนี่บอกแจ้งว่าเธอคือลูกสาวของคอแมนทาเรลทิปก็เชื้อเชิญเธอเข้ามาในร้านหน้าห้องที่มีแต่ของเก่าแก่ทิปและพ่อของเธอเป็นเพื่อนกันเนื่องจากเคยศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆนานาด้วยกันซึ่งสิ่งที่พ่อของเธอสนใจคือประวัติศาสตร์ของ Candyman ในนี้เก็บของโบราณมากมายซึ่งของแต่ละชิ้นก็มีเรื่องราวของมันและของชิ้นนี้ก็คือเรื่องราวของ Candyman เป็นรูปวาดหญิงสาวที่แสนสะสวยนั่นคือเคโรไลน์ซันนิแวนหรือภรรยาที่รักของ Candyman นั่นเองซึ่งในรูปวาดแคโรไลน์กำลังถือกระจกบางอย่างอยู่ว่ากันว่ากระจกนี้เป็นอาถรรพ์ที่ทำให้ Candyman เป็นอมตะความลับของความแข็งแกร่งของเขาถ้าทำลายกระจกนี้ก็จะทำลายคำสาปที่เป็นต้นเหตุของความแข็งแรงของ Candyman ได้แต่ไม่มีใครรู้ว่ากระจกบานนั้นอยู่ไหนแอนนี่จ้องมองรูปภาพนั้นทำให้บางสิ่งบางอย่างหลั่งไหลเข้ามาในสมองเธอไม่ต่างอะไรกับตกอยู่ในภวังค์จังหวะนั้นเองทิปก็ได้ยินเสียงกระพือปีกดังมาจากหอผ้าและเมื่อเขาเปิดหอผ้านั้นดูสิ่งที่ปรากฏมันน่าสยดสยอง Candyman ที่ร่างกายเต็มไปด้วยผึ้งเขาได้สั่งการผึ้งในอานัตเข้าไปจัดการกับทิปด้วยเหล็กในที่มีฤทธิ์รุนแรงแอนนี่ก็ถามกับเขาว่าคุณต้องการอะไร Candyman ก็ตอบอย่างใสซื่อว่าณตอนนี้มีอีกหนึ่งชีวิตกำลังเติบโตในร่างกายคุณเด็กสาวคนนั้นคุณไม่อาจหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เพราะทุกอย่างล้วนแล้วแต่อยู่ในเลือดเนื้อของคุณ Candyman ได้ปล่อยให้แอนนี่จากไปก่อนที่เขาจะลงมือจัดการกับทิปจนทิปกลายเป็นศพซึ่งตำรวจก็เจอเข้ากับศพนั่นแต่ตำรวจก็หาตัวแอนนี่ไม่เจอเนื่องจากตอนนี้เธอได้แต่วิ่งหนีผ่านผู้คนมากมายในงานคาร์นิวัลเธอยังสัมผัสได้ ว่า Candyman ยังคงเฝ้ามองเธออยู่ห่างๆแอนนี่กลับบ้านมาล้างคราบเลือดและคิดตริตรองในสิ่งที่ Candyman พูดกล่าวเธอสัมผัสได้จริงๆว่ามีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ในท้องของเธอเนื่องจากเธอตั้งครรภ์โชคร้ายที่พ่อไม่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์เวลาแบบนี้ Candyman ปั่นป่วนเธอมากขึ้นทุกขณะเอาซะเธอใจคอไม่ดีเลยต้องรีบหาทางสืบว่าเขาคือใครและต้องการอะไรคนที่น่าจะช่วยได้ก็น่าจะเป็นบาทหลวงเนื่องจากเขามีประวัติคนผิวดำที่อพยพมากับทุกคนเมื่อสืบค้นก็เจอเข้ากับประวัติของดานิเอลโรบินเทลหรือก่อนที่เขาจะเป็น Candyman เขาเกิดในไร่เอสพาเลตซึ่งเป็นไร่เดียวที่ต้นตระกูลของแอนนี่เป็นเจ้าของมันน่าแปลกทุกอย่างจะเหมาะเจาะกันไปแล้วและเมื่อไปดูที่โลงศพของ Candyman โลงข้างๆนั่นคือภรรยาที่รักและก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าภรรยาของ Candyman ชื่อว่าโคโรไลน์นามสกุลซันดี้แวนนามสกุลนั้นคือต้นตระกูลของแอนนี่หรือว่าที่ผ่านมาที่ Candyman ตามล่าเธอมาตลอดอาจจะเป็นเพราะว่าเธอคือลูกหลานของเขาตัดภาพมาที่อีธานณตอนนี้เขาโดนตำรวจสอบสวนด้วยความรุนแรงผู้กองเรพยายามทำร้ายเขาเพื่อเสาะหาความจริงว่าทำไมมีคนตายรอบตัวนายอีธานตอบโต้ไปว่าฉันไม่รู้ไปถาม Candyman สิตำรวจผู้นั้นไม่เชื่อเรื่อง Candyman เลยท้าทายอำนาจเขาโดยการส่องกระจกเลยเรียกหา Candyman ถึง5ครั้งและแล้วเมื่อสิ้นเสียงครั้งที่5ชายร่างโตก็ได้ปรากฏขึ้นมาจริงๆและนายตำรวจผู้นั้นก็โดนฆ่าตายในชั่วพริบตาอีธานรู้ดีว่าถ้าเขาอยู่เขาจะต้องตกเป็นแพะรับบาปเป็นแน่แท้เลยพยายามจะวิ่งหนีระหว่างที่หลบหนีก็โดนวิสามัญโดยนายตำรวจที่เฝ้าประตูอยู่ตัดกลับมาที่แอนนี่เธอดิ่งตรงมาที่บ้านแม่เพื่อค้นดูรูปเก่าๆดูซิว่าเธอเป็นลูกหลานของ Candyman จริงหรือไม่ตัดภาพมาที่นักสืบแพมเธอได้มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดและได้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องขังอีธานไม่ใช่คนที่ฆ่าตำรวจแต่มันเป็นสิ่งที่กล้องไม่สามารถจับภาพได้ในส่วนแอนดี้เธอได้เจอกับแม่และถามไถ่กับแม่ว่าเราคือลูกหลานของ Candyman จริงหรือไม่แม่ก็ถามว่าลูกรู้ได้ยังไงลืมเรื่องนี้ไปซะพ่อเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ลูกๆต้องมายุ่งเกี่ยวกับ Candyman นั่นคือคำสารภาพจากปากแม่แต่แม่ของเธอไม่เคยยอมรับว่าเลือดเนื้อในร่างกายของเธอมีส่วนหนึ่งที่เป็นของดานิเอลโรบินเทลเธอไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับตำนานคร่ำเครือนั่นและขอให้ลูกลืมมันไปซะเพราะครอบครัวเรามันต้องสาปชายผู้นั้นมันมีคำสาปติดตัวทันทีที่แม่ปฏิเสธเลือดเนื้อในตัวเอง Candyman ก็ปรากฏเพื่อมาตัดขาดชีวิตให้กับลูกหลานที่ลืมกำพืชตัวเองแอนนี่ได้แต่มองแม่ตัวเองถูกฆ่าตายอย่างช้าๆเธอคิดในใจว่าวิธีเดียวที่จะยุติเรื่องเหล่านี้คือการหากระจกต้องสาปของ Candyman เลยรีบวิ่งหนีออกไปยังบ้านเก่าที่เธอเคยอยู่บ้านหลังโต ใจกลางไร่เอสพาเลตที่กลายเป็นชุมชนณตอนนี้เธอค้นหาไปทั่วบ้านทำลายกระจกทุกอันที่มีอยู่แต่ทว่าไม่มีกระจกบานไหนเหมือนกับกระจกในรูปเลยหรือว่ากระจกนั้นอาจจะไม่อยู่ในบ้านหลังนี้โรงเรือนของทาสมันอยู่ที่ริมแม่น้ำหรือว่าจะเป็นที่นั่นแอนนี่กำลังจะออกไปสำรวจและแล้วเธอก็ได้เจอกับแมทธิวหลบซ่อนอยู่ที่นี่โดยตลอดเนื่องจากเขาหวานเกรงและเกรงกลัว Candyman และคิดจะตามหากระจกเช่นกันแต่เขาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอตราบใดที่ไม่เจอก็ไม่ยอมกลับบ้านด้วยเหตุนี้ทั้งสองคนเลยผนึกกำลังกันเพื่อเดินทางไปยังเรือนทาสในอดีตซึ่งเคยเป็นที่อยู่ของ Candyman ตอนยังมีชีวิตท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำเรือนไม้ที่ผุพังยากต่อการสำรวจแถมมันยังอยู่ข้างแม่น้ำที่กำลังเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆถ้ายิ่งช้าอาจจะยิ่งเสียเวลาเคนนี่เลยตัดสินใจลงไปสำรวจบ้านหลังนั้นและเธอก็พลาดท่าตกลงไปในชั้นใต้ดินที่มีน้ำนองเต็มไปหมดแมทธิวพยายามเรียกหาครูแต่ก็ไม่สำเร็จผลเนื่องจากเสียงฝนมันดังมากเกินไปในความซวยของแอนนี่ก็ยังมีความโชคดีเนื่องจากที่ผนังเธอได้เห็นกระจกบานนั้นกระจกที่เธอเฝ้าหากระจกที่เธอต้องการทำลายแต่เมื่อแอนนี่จะไปคว้ากระจกบานนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ได้ปรากฏ Candyman มาบอกกล่าวว่าอย่าเลยแอนนี่กระจกบานนั้นคือความลับของฉันมันเป็นสิ่งที่ผูกรั้งฉันเอาไว้กับโลกใบนี้ตราบใดที่วิญญาณของฉันยังถูกกักขังอยู่ในนั้นฉันก็ยังสามารถอยู่ในภพภูมินี้และมันทำให้ฉันเป็นอมตะมันคือชะตากรรมของครอบครัวเราแอนนี่เอื้อมมือมาสิมาลองเป็นแบบฉันไม่ต้องกลัวความตายก็แค่ทางผ่านนั่นคือสาเหตุที่ฉันไม่ทำร้ายเธอฉันมีบาปต้องสะสางและบาปของครอบครัวเราคือบาปที่เรียกว่ารักความรักที่ลูกสาวเศรษฐีมอบให้ทำให้ฉันต้องตายด้วยความทรมานในวันนั้นวันที่ฉันโดนจับได้คนงานมากมายเข้ามาลายล้อมฉันและหั่นแขนขวาฉันด้วยใบเลื่อยที่เป็นสนิมถึงแม้ฉันจะร้องขอชีวิตเยี่ยงไรพวกมันจากความหวานที่เต็มเปี่ยมบนร่างกายพวกมันหัวเราะสะใจจากการที่ได้ทรมานฉันก่อนตายและน้ำผึ้งนั้นก็ได้เรียกหาฝูงผึ้งเข้ามาดมตอมร่างกายฉันฉันโดนเหล็กในทิ่มแทงทีละเข็มทีละเข็มฉันแทบไม่รู้สึกเจ็บเลยเพราะหัวใจของฉันมันไร้ความรู้สึกในขณะที่เขาจะตายโคโรไลแฟนที่รักก็มาร่ำลาเธอพยายามจะช่วยเหลือฉันแต่พ่อของเธอก็ห้ามปรามเอาไว้นั่นก็เพราะว่าพ่อเธอเครียดแค้นฉันคิดว่าฉันทำลูกสาวของเธอแปลกเปื้อนและพ่อของเธอก็ได้ใช้กระจกบานนี้ในการสาปส่งวิญญาณทำให้วิญญาณของฉันถูกกักขังอยู่ในนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้นั่นคือไคโรไลเธอกำลังตั้งครรภ์ทำให้เชื้อสายของฉันยังไหลเวียนอยู่บนโลกใบนี้ไหลเวียนอยู่ในร่างกายเธอนะแอนนี่และเธอกำลังจะสืบทายาทคำบอกกล่าวของ Candyman ทำให้แอนนี่ตกอยู่ในภวังค์แอนนี่กำลังจะโดนฆ่าตายเพื่อมาเป็นวิญญาณเคียงข้างเขาแต่ฟ้าดินคงจะไม่อนุญาตเนื่องจากทันใดนั้นได้มีฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา เสียงดังอุกทึกคึกโครมได้ปลุกเอนนี่ตื่นจากภวังค์และฟ้าผ่านั้นก็ทำให้โรงเรือนร้างนี้เริ่มแหลกสลายเป็นชิ้นๆเบื้องล่างเป็นแม่น้ำพวกเขากำลังจะจมเอนนี่ดิ้นรนเพื่อหาทางรอดและตะเกียกตะกายขึ้นมาบนฝั่งตามสายน้ำโดยที่มีลูกศิษย์มากมายที่โดนเมทธิวตามมาช่วยเหลือทำให้เธอรอดพ้นเหตุการณ์วิกฤตได้แต่ในขณะนั้นเอนนี่ไม่โฟกัสตัวเองเธอมองหากระจกบานนั้นกระจกต้องสาปและแล้วมันก็ลอยมาตามน้ำเธอคว้ามันขึ้นมาพร้อมกับตัว Candyman ที่ปรากฏ Candyman คิดจะฆ่าเธอให้ตายแต่มันก็สายเกินไปเนื่องจากเอนนี่ได้พังทลายกระจกนั้นทำให้วิญญาณของเจ้าตัว Candyman ได้แหลกสลายไปพร้อมกันและหลังจากนั้น Candyman ก็ได้เลือนหายไปจากโลกใบนี้ในส่วนเอนนี่ก็สามารถใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวอย่างมีความสุขต่อไปโดยที่เธอเองก็ไม่อาจรู้ว่าลูกสาวที่เธอรักใคร่นั้นอาจจะมีบางสิ่งที่สืบทอดกันมาในสายเลือดและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.3 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย